โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Diary ครับ สำหรับรายการ Diary นะครับ คือรายการที่ผมจะใช้ช่วงเวลาวันหยุดของผมนะครับ ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ในรูปแบบของ Diary นะครับ ผ่านการทำคลิปลง YouTube แบบนี้นะครับ ซึ่งใน Diary แรกของผมนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือกาแฟครับ โอเคครับ จะรับชมครับ ซึ่งในวันแรกนะครับ ตัวผมได้ทำเป็น cold brew นั่นเองนะครับ ซึ่งกาแฟ cold brew นะครับ เป็นกาแฟที่มีกรรมวิธีการทำนั้นค่อนข้างง่ายครับ ซึ่งกับวิธีการทำของ cold brew เนี่ย เพียงแค่คุณบดกาแฟนะครับ แล้วก็เอาไปใส่น้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นนะครับ ซึ่งอัตราส่วนการทำ cold brew นะครับ ก็มีหลากหลายมากเลยครับ หาตาม YouTube ก็ได้ครับ ซึ่งมันง่ายมากสำหรับการทำ cold brew นะครับ ส่วนตัวผมนะครับทำในอัตราส่วนของหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ แล้วก็ผมจะทำการแช่ไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับกาแฟโคบรูที่ผมทำนะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบ แล้วก็แช่ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เท่าที่ผมลองทำมานะครับ ก็คือ คุณสามารถ ทานได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปผสมกับน้ำหรือว่านมนะครับ เป็นกาแฟที่รสชาติไม่ไม่เข้มมากนะครับ สามารถดื่มได้เลย ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะเอาผสมผมก็แนะนำให้ลดอัตราส่วนลงมาอาจจะเป็นหนึ่งต่อสิบ หนึ่ง หรือหนึ่งต่อสิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับ หรือใครที่อยากได้อ่อนลงไปอีกก็ อาจจะลดเวลาแช่ลงเหลือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งกรรมวิธีการทำโคบรูเนี่ยสำหรับผม ขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดเลยนะครับ มันคือการบดกาแฟครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับสำหรับการทำโคบรูเราไม่จำเป็นต้องบดให้มันละเอียดมากนะครับ บดกลางๆหรือไม่ก็หยาบนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ นอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย